สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่ Dog Space ครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับกับช่วงเพ็ทพาเที่ยวแล้ววันนี้ครับเรามากันในส่วนของสถานที่ที่รับเลี้ยงนะครับรับฝากเลี้ยงน้องหมา รวมถึงสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือด้วยที่สำคัญวันนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปพบกับเจ้าของต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเปิดมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นที่ตอบรับอย่างดีเลยครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างตามมาครับ ครับเราก็อยู่กับเจ้าของ Dog Space กันแล้วสวัสดีคุณแบมครับเดี๋ยวก่อนอื่นให้คุณแบมแนะนำตัวกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เป็นเจ้าของ Dog Space นะคะ แบมค่ะ
ครับคุณแบมครับที่นี่เนี่ยจุดเริ่มต้นทำไมคุณแบมถึงเลือกที่จะ เอาอย่างนี้ก่อนเลยดีกว่าที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่เจ็ดนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
เข้าสู่ปีที่เจ็ดถือว่ายาวนานมากๆกับธุรกิจ เกี่ยวกับสระน้ำสระว่ายน้ำแล้วก็ฝากเลี้ยงสุนัข
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเจ็ดปีที่แล้วถือว่าตลาดตรงนี้ยังไม่ได้บูมมากใช่ไหมครับ
จริงๆก็มีอาจจะธุรกิจรูปแบบนี้ค่ะอาจจะยังมีไม่เยอะนะคะใช่
ไม่เยอะมาก
แต่ว่าคนเลี้ยงน้องหมาเนี่ยก็ก็ก็มีมีพอสมควรอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็คงไม่เยอะเท่าเท่าณปัจจุบัน
แสดงว่าจุดเริ่มต้นก็คือคุณแบมเนี่ยชอบเลี้ยงสัตว์มาก่อนอยู่แล้วหรือว่าเลี้ยงหมามาก่อนอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ก็ตั้งแต่เล็กก็คือเราเติบโตมากับบ้านที่มีน้องหมาอยู่แล้วเราก็เลี้ยงหมามาตลอดนะคะ
อืม
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเราเราชอบหมา
ครับ
ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็พาหมาไปทำกิจกรรม
ครับ
นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจรูปแบบนี้มันมีค่อนข้างน้อย
อ่าน้อยมากน้อยมากผมว่าน้อย
น้อยน้อยมากค่ะ เรา หลักๆก็มีไม่กี่ที่นะคะ เราก็พาน้องหมาไปว่ายน้ำเป็นประจำ เรารู้ว่ามันดีกับเขาเราก็พาเขาไป
อืม
เขาชอบ ว่ายน้ำเราก็พาเขาไปเรื่อย
คือก็มองว่ามองมองจากตัวเราเองเนาะว่าเราเองก็ยังแบบว่าอยากพาลูกไปเที่ยวไปหา activity ทำก็ก็คงเป็นจุดเริ่มต้น
ๆอ่าใช่ อ่าใช่ ค่ะก็รู้สึกว่าถ้าในอนาคตเรามีโอกาสได้ทำตรงนี้เราก็เอออยากจะทำพื้นที่สำหรับน้องหมาได้ทำกิจกรรม
กับการทำ ครับ
ได้มาว่ายน้ำได้มาฝากเลี้ยง
และตอนนี้ครับทุกคนเราก็อยู่กันในบริเวณที่คุณแบมบอกว่าเขาเรียกว่าจุดนี้คือจุดเช็คอินครับนี่ของ Dog Space ของเราจุดนี้คือยังไงครับคุณแบม
ค่ะ ก็เวลาน้องหมามาใช้บริการนะเมื่อมาถึงเนี่ยก็จะให้เขาได้วิ่งเล่นตรงส่วนนี้ก่อนหรือว่าเป็นจุดเช็คอินนั่นเอง
อืม โอ้ก็คือเป็นสถานที่ที่น้องๆเนี่ยมาถึงนะครับก็จะต้องมาเขาเรียกว่าอาจจะมาแบบ มาเช็คอิน
อ่า
ก็คือเป็นที่อึที่ฉี่ของเขานั่นเองนะครับมาทำความรู้จักสถานที่และที่สำคัญเลยบริเวณที่จัดให้ก็คือกว้างขวางแล้วก็เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับบรรยากาศดีมากๆครับทุกคนอ่ากว้างขวางมากๆ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสระว่ายน้ำกันดีกว่าว่าจะน่าเล่นแค่ไหนครับ สถานที่ก็คือแบบว่ากว้างขวางกว้างขวางมากๆที่จอดรถนี่คือแบบว่า
จอดได้หลายคัน
สะดวกสบายไม่ต้องแบบจอดข้างนอกเลยนะครับคือ สบายมากแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าไหมครับ
อ่าไม่เป็นไรค่ะใส่ขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับไปเลยครับ เป็นไงฮะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในส่วนของสระว่ายน้ำอันนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบ
อ่าจะเป็นระบบ
เขาเรียกว่าระบบอะไรครับ
ระบบเกลือค่ะ
อ่าเป็นสระน้ำเกลือด้วยนะครับคือทีนี้เนี่ยคุณแบมสระน้ำเกลือจุดเด่นของสระน้ำเกลือคือ
อ่ามัน
มันไม่อันตราย
มันจะมีความอ่อนโยนกับ
ต่อน้องๆไหมครับ
ผิวของสุนัขมากกว่าสารน้ำสารคลอรีนนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะก็สามารถว่ายได้ความถี่ในการว่ายเนี่ยว่ายได้บ่อยขึ้นแล้วก็
เหมือนอย่าง
ไม่ทำให้ผิวแห้งค่ะ
อืมคือพูดง่ายๆว่าน้ำเกลือเนี่ยเขาก็ฆ่าเชื้อด้วยเนาะพูดถึง
ฆ่าเชื้อด้วยค่ะ
ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ
ค่ะ
สระว่ายน้ำดูดีมากทุกคนคือจริงๆแล้วอยากลงเองมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้สระขนาด ความกว้าง
ประมาณห้าคูณสิบเมตรค่ะ
ห้าคูณสิบเมตรก็คือโอ้โห แล้วเวลาที่ พาน้องๆมาว่ายอย่างเงี้ยครับระยะเวลาส่วนมากแล้วจะใช้ระยะเวลานานไหมครับในการที่น้องหมาแต่ละตัวเนี่ยว่ายกัน
โดยปกติเราจะมีระยะเวลาให้ว่ายเนี่ยก็คืออยู่ที่หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำให้เอาเท่าที่น้องเขาไหวอะค่ะอย่างน้องปอมตัวเล็ก
อืม
สุนัขพันธุ์เล็กเนี่ยอาจจะ
เขาอาจจะไม่ได้เต็มระยะเวลาขนาดนั้น
ใช่ระยะเวลาในการว่ายอาจจะสั้นลง
แต่ แต่พอมาถึงเนี่ยก็จะมีครูผู้เหมือนเขาเรียกว่าครูฝึกไหมครับหรือว่าผู้ดูแล
อ่า ค่ะจะมีน้องพนักงานค่ะน้องพี่เลี้ยงละกันค่ะ
พนักงาน อ่าเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
ก็จะดูแลวันออนวัน
อืมส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องมาก็มานั่งชม
สามารถนั่งชมได้หรือถ้าอยากลงสระกับน้องก็ไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมค่ะ
ได้ อ๋อสามารถลงสระกับน้องๆก็ได้
ได้ค่ะ
และจากตรงนี้เนี่ยก็สระว่ายน้ำผ่านไปครับส่วนต่อไปเป็นอะไรครับคุณแบม
จะเป็นในส่วนของฝากเลี้ยงค่ะ
ฝากเลี้ยงเดี๋ยวพาไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ฝากเลี้ยงนี่ ระยะเวลาในการฝากเลี้ยงก็คือ
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเจ้าของค่ะ
กี่วัน ขึ้นอยู่กับเจ้าของเลยอยากจะไปเที่ยวไปแบบหลายวัน
ใช่ จะครึ่งวันจะเป็นหนึ่งวันสองวันอาทิตย์หนึ่งเดือนได้หมดค่ะ
ชั่วคราวค้างคืนได้หมด อ๋อมีคนดูแลครับทุกคน
ค่ะ
แล้วทุกคนดูนะว่าสถานที่เขานะเนี่ยคือแบบเปิดมาคืออย่างเงี้ย คือแบบเขียว ต้นไม้คือต้นไม่ต้องอะไรมากดูความเรียบร้อยของต้นไม้เขาอะ
ค่ะ
คือเขาดูแลใส่ใจรายละเอียดดีมากสถานที่เขาคือแบบดีมากๆจริงตามไปดูเลยครับมา แล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณแบมนะครับพาไปดูอีกส่วนหนึ่งครับส่วนนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่วิ่งเล่นของน้องๆต่างจากจุดเช็คอินจุดแรกจุดแรกนั่นคือเข้ามาอันนี้เหมือนเป็นแบบว่าเอามาฝากแล้วตื่นเช้ามาคุณมีที่ให้น้องหมาได้ออกมาวิ่งเล่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปดูกันเลยครับ
ก็เข้ามาจากพื้นที่ด้านหน้าค่ะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของน้องหมาโรงแรมแล้ว
ครับ อ่าฮะ
นะคะจะเป็นพื้นที่ให้เขาออกมาวิ่งเล่น ถ้าเขา friendly เล่นกับคนอื่นได้แล้วก็พาเข้าฝูงเจอเพื่อนๆได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าอือฮึ
ก็คือ ก็คือพักตรงนี้เช้าก็คือเปิดมาก็คือ
ใช่ค่ะ
วิ่งเล่นได้เลย
ก็พาวิ่งเล่นค่ะวันหนึ่งก็ปล่อยน้องๆเขาวันละสามเวลานะ
อืม
ตรงนี้จะเป็นสนามหลักหรือว่าเป็นเป็นสนามใหญ่นะคะ ก็น้องหมาทุกตัวจะได้วิ่งเล่นกันตรงนี้
และที่สำคัญผมต้องอันนี้ต้องขอชื่นชมมากๆครับคุณแหม่มว่า คือดูเอาง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมต้นไม้เขาเนี่ย เขียวชอุ่มแล้วก็มีการตัดแต่งสวยงามสะอาดตามากครับ
ก็บริเวณตรงส่วนอื่นๆนะคะก็จะเป็นจุดที่เราสามารถปล่อยน้องหมาได้เหมือนกันนะ
อันนี้จะเป็นจุด
ก็จะเป็นสนามสนามปูนใช่ค่ะ
ปล่อยวิ่งเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น indoor ครับอันนี้เป็น indoor อันนี้ outdoor ก็จะแบบว่าออกมารับแดด
จะมีตรงโซนหินกรวดแล้วก็จะกรณีฝนตก
อ๋อมีโซนหินกรวดด้วย
ค่ะ
ถ้าฝนตกเดี๋ยวเราไปดูโซนเราไปดูโซนนี้คืออะไรครับคุณแบม
อ่าตรงโซนนี้
ผมแอบเห็นมีแบบเหมือนแบบเชือกให้เขาแบบกระโดดด้วยอ่ะ
ก็ ค่ะก็ตัวเชือกกระโดดเนี้ยมันจะเป็นสำหรับน้องหมาโรงแรมบางตัวเขาชอบ กระโดดงับกระโดดงับไอตัว
อ๋อเหมือนที่ออกกำลังกาย
ชักเกยอร์ค่ะพวกบูลลี่แจ็คลัสเซลพวกนี้เขาชอบเล่นก็มีไว้ให้เขา
อืม
ค่ะ
แล้วอันนี้ครับด้านหลังอันนี้คือผมแอบสงสัย
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นลู่วิ่งน้องหมานะคะ
ลูกวิ่งน้องหมา
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนกับที่ออกกำลังกาย
ก็ ใช่ก็เหมือนของของคนแต่รูปรูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปก็คือให้น้องหมาอยู่ข้างบนน้องหมาที่เขาชอบวิ่งค่ะหรือว่าเราฝึกให้เขาวิ่งลู่วิ่งเป็นเขาก็จะวิ่งออกกำลังกาย
ครับ อืมอ๋อแต่จริงๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยผมเห็นบางบ้านนะเลี้ยงหมาแบบว่า เลี้ยงลูกคือรักลูกมากไงแล้วลูกก็จะแบบอ้วนกลมมากแต่จริงๆการออกกำลังกายก็ดีนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายของน้องหมา
ค่ะจะเป็นลู่วิ่งน้องหมา
เห็นไหมครับบรรยากาศสถานที่เขาจัดเป็นแบบทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนหมดเลยรั้วรอบขอบชิดอ่าฝนตกก็ไม่ต้องกลัวครับว่าลูกคุณจะไม่มีที่วิ่งเล่นมีหมดเลยเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนี่เห็นกำลังเอามาหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชม อ่าไปดูกันครับ เจ้าถิ่นแวะทักทายครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของห้องฝากเลี้ยงใช่ไหมครับ
ค่ะ
สะอาดสะอ้านมากครับทุกคนอันนี้คือให้ดูในส่วนของห้องที่ยังไม่มีน้องหมาก่อนแต่บอกได้เลยว่าห้องอื่นๆเต็มเอียดเลยครับ ต้องพามาห้องนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อันนี้ก็ ภายในอากาศถ่ายเทครับรวมถึงมีทั้งเครื่องปรับอากาศแล้วก็มีทางพัดลมระบายอากาศ
ค่ะ
พัดลมนี่สามตัวจุกๆเลยนะครับคือไม่ต้องกลัวร้อนเลย
ค่ะ
นะครับ อ่ะอยู่ดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดู ห้องฝากเลี้ยงที่มีเหล่าบรรดา ลูกๆนะฮะ อยู่กันนะครับมาเลยตามมาเลย แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ในส่วนของสนามที่ให้น้องๆวิ่งเล่นนะครับหลังจากที่ใครที่เอาน้องมาฝากเลี้ยงที่นี่นะครับก็ตื่นเช้ามาก็จะมีสถานที่ให้น้องๆได้วิ่งเล่นกันนะครับคุณแบมบอกว่าที่เนี่ยน่ะปล่อยให้น้องๆวิ่งเล่นสามเวลาเลยนะครับมาเร็ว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  แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณแบมมากๆเลยครับที่พามาเที่ยวชมนะครับสำหรับ Dog Space แห่งนี้อย่าลืมนะครับอยู่แถววัดหลวงพ่อโตบางพลีนี่เองครับไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับและที่สำคัญที่นี่เปิดให้บริการยังไงบ้างครับ
เปิดบริการนะคะตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะมาใช้บริการที่นี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝากเลี้ยงหรือสระว่ายน้ำนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแบมมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ